ก็ เหนือความคาดหมาย
เหนือความคาดหมายยังไง
ก็ ไม่คิดว่าที่เห็นในทีวีที่เห็นในโทรศัพท์ มันเหมือนกับ อาจจะแต่งภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอมาเห็นปุ๊บย่างก้าวเข้ามา ปุ๊บที่มองหน้า ทำไมงามสง่า บารมีเยอะเยี่ยงนี้เนาะ
เหรอ
ท่านถามเหมือนท่านถามแล้วก็ท่าน
อ๋อ
ทำไมบารมีงามสง่าแล้วไม่ได้แก่เลยไม่ได้อะไรเลย เหมือน สักอายุ สาวอายุ20 กว่าอะไรประมาณนี้ที่เห็น
เหรอ อ๋อ
ทำไมงามสง่าทำไมบารมีเยอะเยี่ยงนี้นะ
อื
คือ
ม
เหมือนท่านถามนะ บอก
อืม
ท่านปฏิบัติเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราคุยกันนะ
อืมเหมือนข้างใน
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับรู้ แล้วก็จากการมา คิดว่าที่ดูในสื่อต่างๆก็คิดว่าแต่งภาพแล้วก็ให้ดูสวยให้ดู มีออร่า
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็คิดว่า ท่านน่ะเราจะเข้าพบไปชิดตัวแบบนี้ได้ไหม
คิดว่าเข้าถึงยาก
ใช่เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
และค่าครูจะแพงด้วย
ใช่อัน
แล้ววันนี้เสียค่าครูไหม
ยังค่ะ
ไม่เสียเลยนะเรียกไหม
ยัง
ไม่ได้เรียกเรียกร้องไหม
ยังค่ะ
ไม่ได้เรียกเลย
ไม่ได้เรียกร้อง
แล้วก็ยินดีช่วย
ใช่
เต็มที่เหมือนกับที่ได้โพสต์บอกจริงๆแต่หลายๆคนไม่เชื่อ
จ้ะ
แต่วันนี้ได้มาพิสูจน์กับตัวเอง
ใช่ค่ะก็กลัวที่ว่าท่านจะคง คือ แบบภาษาชาวบ้านก็คงจะหยิ่งมากหรืออะไรมากคงจะไม่เป็นกันเองแบบนี้ไง
อื
พอมาเห็นปุ๊บ
ม
มาครั้งย่างก้าวก็มาครั้งพอรู้สึกว่า ทำไมอยากกอดจังทำไมปลื้มปิติจังอะไร
เหรอ
ย่างก้าวเข้ามา
อ๋อใช่ไหม เข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมที่เวลาคนมาแล้วอยากกอด
ใช่
แล้วก็พอได้มาสัมผัสเราก็ได้รับรู้ด้วยตัวเราเอง
ใช่ค่ะ
ว่าญาณบารมีของพระองค์ท่านที่อยู่ในกายเนี้ย
อืม จ้ะ
มีเมตตา
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ มากอด สาธุ
ไม่เคยคิดว่าจะได้มากอดเลย
เหรอ อาหารหน้าหน่อยกอด สาธุ ขอให้สำเร็จแล้วก็มีบารมีสูงขึ้น ขอบคุณในหัวใจศรัทธาที่มีให้นะแล้วก็เคารพในญาณบารมีพระมารดาและกายสังขารนี้ด้วยหัวใจ บุญบารมีที่สร้างและจิตที่ดีก็ขอให้เสริมส่ง เป็นมงคลชีวิตนับจากนี้นะสาธุ ด้วยศรัทธา ขอพระแม่คุ้มครองลูก ปกป้องคุ้มครอง ลูก ให้ได้รับสิ่งดีๆในชีวิตเสริมส่ง ให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ลูกขอน้อมบูชา ขอสรรเสริญในบารมีทุกพระองค์ด้วยศรัทธา รับพลังบารมีของทุกพระองค์ลูกจะปฏิบัติ บูชา การ กินเจมังสวิรัติ และการทำสมาธิ ที่มากขึ้น สาธุโอมเกยสวะกบะบะโอมกะดะเยสระเยปะตะเยปะเยสระกบะเกดะปะตะ บะเกดะเยสระเยปะตะ บะตะเยสระเยบะ บะตะเยปะ บะชุระเยมาตะเย โอเกเยดาตะเยสระเยปะนะมะเกเยสระเยปะตะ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 เยสระโอมกะตะเยสระเยปะ โอมคำพามเราสามครั้ง โอม เป็นไงรู้สึกยังไง ได้รับพลัง ได้ไหม ชาไหม
วิ่ง
วิ่งวิ่งเข้าไปในตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนท่านวิ่งเข้ามาข้างใน
ใช่ไหม สัมผัสได้ชัดเจนนะ
ค่ะ
แต่แบบว่าพลังตอนที่ฟังมนต์ฟังเพลงพระแม่บูชาอย่างเงี้ยแล้วพลังแบบรู้สึกแบบ เข้าไปในตัวไหม
ค่ะ
นะ
เหมือนท่านวิ่ง วิ่งเข้าข้างในแต่ที่นี้
มีปิติข้างในไหม ปิติข้างในไหม
ค่ะ
นะวันนี้ชัดเจนนะ สาธุเลยแล้วก็